ครับต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง ภาษาอังกฤษใช้ว่า probability density function หรือตัวย่อเป็น PDF นะครับซึ่งมีสมบัติดังนี้คือสมบัติของฟังก์ชันความน่าจะเป็น fx ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ0สัญลักษณ์ที่ใช้นะครับเป็น f แล้วก็ห้อยด้วยตัวแปรสุ่ม x นะครับวงเล็บ x นี่ตัวนี้นะครับคือฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องนะครับ และผลรวมของ ฟังก์ชันความน่าจะเป็นทั้งหมดนะครับตั้งแต่ลบ infinity จนถึง infinity ก็เท่ากับ 1 ก็หาได้โดยการ integrate ฟังก์ชันตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity ก็จะได้เท่ากับ 1 นั่นเองนะครับตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างให้เป็น fx ตัวนี้ฟังก์ชันความน่าจะเป็น f ตัวนี้นะครับเป็น 0.375 x กำลัง2เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 และ x เท่ากับ 0 ในบริเวณอื่น นั่นคือ ฟังก์ชันนี้จะมีค่าเมื่อ x เริ่มตั้งแต่ 0 ถึง 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็ลองทำการ integrate ฟังก์ชันตั้งแต่ 0 ถึง 2 หรือหาผลรวม ของฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เป็น integrate 0.375 x กำลัง 2 ก็จะได้เป็น 0.375 x กำลัง3ส่วน3ซึ่งคำนวณออกมาก็จะได้กับ 0.125 x กำลัง 3 ตั้งแต่ 0 ถึง 2 นั่นเอง แล้วเราก็เอา 2 มาแทนค่าใน x ลบด้วยเอา 0 มาแทนค่าใน x นะครับก็จะได้เป็น 0.125 คูณกับ 2กำลัง 3 คำนวณออกมาได้เป็น 1 พอดีนั่นเองนะครับนั่นคือผลรวมของความน่าจะเป็นทั้งหมดเป็น 1 การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง ในการหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องก็คือเป็นพื้นที่ใต้โค้งการแจกแจงความน่าจะเป็นนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเราต้องการหาความน่าจะเป็นที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ก็คือพื้นที่ใต้โค้ง การแจกแจงตั้งแต่ a ถึง b คือบริเวณที่แรงเงานั่นเอง ซึ่งการหาพื้นที่ใต้โค้งแรงเงา พื้นที่ใต้โค้งการแจกแจงนี้ก็หาได้โดยการอินทิเกรตฟังก์ชัน f ตัวนี้นะครับตั้งแต่ a ถึง b นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างครับ กำหนดให้ฟังก์ชันการแจกแจงความน่าจะเป็นเป็น fx เท่ากับ 0.375 x กำลัง 2 x ตั้งแต่ 0 ถึง 2 และเป็น 0 ในบริเวณอื่นหรือเป็นที่อื่นนะครับเราจะลองหาความน่าจะเป็น เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 เราก็ทำการอินทิเกรตฟังก์ชันนี้ครับตั้งแต่ 1 ถึง 2 ซึ่งอินทิเกรต 0.375 x กำลัง 2 เราก็ได้ทำการอินทิเกรตมาแล้วนะครับซึ่งก็จะได้เท่ากับ 0.125 คูณ x กำลัง 3 ตั้งแต่ 1 ถึง 2 แล้วเราก็เอา 2 มาแทนค่าใน x ลบด้วยเอา 1 แทนค่าใน x ลงไป นะครับก็จะเป็น 0.125 คูณกับ2กำลัง 3 ลบด้วย 0.125 คูณกับ 1กำลัง 3 คำนวณออกมาก็เท่ากับ 1.0 ลบ 0.125 ซึ่งเท่ากับ 0.875 นั่นเอง นั่นคือความน่าจะเป็นที่ x จะมากกว่าหรือเท่ากับ 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 เท่ากับ 0.875 นั่นเอง